สวนบอนสีสาวศรัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดต เจ้าบอนสีที่เอ่อโปรโมชั่นนะคะ เซตละหนึ่งร้อยบาทได้ห้ากระถาง ส่งโดยวิธีห่อตุ้มอะค่ะลูกค้า ที่ยังมีอยู่ก็ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้พระพันวษานะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ปีกินนารีค่ะ อันนี้ก็ปีกกินนารี อันนี้เป็นนกค่ะ มีกระถางเดียวค่ะ นกมีกระถางเดียว อันนี้เป็นหยกค่ะ ลักษณะจะเป็นเขียวไปเลยค่ะ เขาชื่อหยกอะไรก็ไม่รู้ แต่ซื้อมาในนามว่าหยกสักอย่างนี่แหละค่ะ เขียวๆ อันนี้ดาบฟ้าฟื้น ดาบฟ้าฟื้นมีจะจะมีแต่เล็กๆแล้วนะคะ ตอนนี้ดาบฟ้าฟื้นประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเป็นบอนแก่เขายุบแล้วแตกหน่อใหม่ขึ้นมาค่ะ ดาบฟ้าฟื้น บางกระถางก็เล็กๆ แต่ว่ามีอยู่ มีอยู่สองต้นค่ะ แต่ว่ารากเดินแล้ว เอ้ยรากทะลุกระถางแล้วทุกคน อันนี้ก็เชิญธงค่ะ เชิญธงยี่สิบ คือเซตละหนึ่งร้อยอะค่ะ ต้องรับห้ากระถางอะค่ะ เนี่ยค่ะ นกสุดแสวงค่ะ นี่ นกสุดแสวงมีจำนวนนะคะ หยาดฝนก็มีจำนวน ไก่ราชาวดีก็มีจำนวนค่ะ มีเยอะ สหเดชะก็เยอะค่ะ อูดาวเคียงดินต้นนี้งาม เดี๋ยวเอาไปให้ลูกค้าก่อน อันนี้มีสามต้น เดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนต้นงามให้คนที่มาก่อนนะ หงเหินค่ะทุกคนก็ยังมีอยู่ หงเหิน นกสุดแสวง พระพันวษา เยอะอยู่ค่ะ หยาดฝน ออไก่ตัวงาม เทพเมืองทอง ปลาบู่ทอง ปีกินนารีอันนี้ก็งานดีนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบหัวใหญ่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเนี่ยมีใบเดียวก้านแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้น่ะ จะหัวใหญ่ งานมีหัวค่ะทุกคน ส่วนมากจะเป็นบอนยุบ ถ้าไหนใบยาวๆ ถ้าทุกคนอยากได้ต้นใหญ่ใบยาวๆ แม่ค้าก็จะตัดออกนะคะ มันจะเกินรังเกิน อันนี้ค่ะ ที่ส่งก็แพ็คแบบห่อตุ้มนะคะ บอกไว้ก่อนเด้อ ใบยาวๆ อันนี้แม่ค้าก็จะตัดเกือบออก ลูกค้าก็ไปใส่ลงปลูกในกระถางนั่นแหละปกติ แล้วก็เดี๋ยวเขาก็งามเหมือนเดิม เพราะว่าเขาเป็นบอนมีหัว แล้วก็หลวงลาดค่ะ หลวงลาดแต่เป็นเขียวๆแบบนี้นะทุกคน ไม่เห็นเป็นสีส้มเลยอะ่ะ เนี่ยทุกคน หลวงลาดเสน่หา สงสัยอยู่ในร่มนะ คิดว่าเนี่ยหลวงลาดก็มีจำนวนค่ะ เยอะค่ะ ก็ โอ้ไก่ตัวงามก็แตกออกมาอีกแล้วค่ะทุกคนเยอะอยู่ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนเหลืออยู่ประมาณ สามตู้ค่ะ ให้ทุกคนเลือกค่ะ สนใจก็โทรมาได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง หนึ่ง แปด สี่ เก้า ค่ะ